เกษตรกรก้าวหน้า ตาสว่างราคาจริง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรที่เคารพรักทุกท่าน ทั่วประเทศ เช้าวันพุธ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาวัวนะครับ ราคาวัวช่วงนี้ก็ผันผวนนะครับ ราคาวัวผันผวนมากครับช่วงนี้นะครับ <coughs> นะครับ วัวเด็กๆนะครับ อนุบาลนะครับ เริ่มต้น สองพัน กว่า สามพัน สี่พัน นะครับ สองพัน สามพัน ก็มีนะครับ มีนะครับ วัวอนุบาลนะครับ เอ่อ วัวไซส์เล็กสุดนะครับ ไซส์เล็ก หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ช่วงนี้ราคาอยู่ประมาณ สี่ห้าพัน นะครับ หกพัน สี่ห้าพัน หกพัน นะครับ ราคาก็นะครับ ยังเวียงเวียงอยู่นะครับ ราคาผันผวนเวียงเวียงอยู่นะครับ เวียงอยู่แถวแถวไม่ขยับนะครับ ไม่ขยับนะ เพิ่มเติมคือถูกลงหน่อยนึงนะครับ วัวนะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ สาวน้อยลอยเลี้ยงนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับ ถูกหน่อยนะครับ <laughs> นะครับ ส่วนใหญ่จะได้ขาย แปดพัน นะครับ แปดพัน เก้าพัน นะครับ นะครับ เพดานลอยเลี้ยงนะครับ ช่วงนี้อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ราคาก็เหวี่ยงลงมานะครับ นะครับ จาก สัปดาห์ที่แล้ว หมื่นห้าพัน นะครับ ตอนนี้เหวี่ยงกลับลงมา หมื่นสองพัน นะครับ ราคาช่วงนี้ก็ยังผันผวนอยู่นะครับ สาวน้อยลอยเลี้ยงใครอยากได้นะครับ ท่านที่อยากจะซื้อนะครับ อยากจะได้นะ น่าเลี้ยงนะครับ ช่วงนี้นะครับ แต่ราคาก็ยังผันผวนมากนะครับ ลอยแม่แยกลูกท้องว่างวัวผอมวัวโครงนะครับ เริ่มต้น เจ็ดพัน ถึง หมื่นสองพัน ครับ สูง หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็มีนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ผอมๆ มีตั้งแต่ เจ็ดพัน ขึ้นไป แล้วแต่ใครต่อรองได้ แล้วแต่ใครต่อรองได้นะครับ มีตั้งแต่ เจ็ดพัน ขึ้นไปนะครับ ลอยเนื้อนะครับ ลอยเนื้อนะครับ วัวอ้วนนะครับ วัวอ้วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ราคา หมื่นสี่ หมื่นหก หมื่นแปด นะครับ นะส่วนมากจะได้ขาย หมื่นสี่ หมื่นหก นะครับ นะ หมื่นสี่ หมื่นหก นะครับ ราคาก็ตกจาก หมื่นแปดพัน สองหมื่น นะครับ เหลือ หมื่นสี่ หมื่นหกพัน ช่วงนี้ผันผวนอยู่นะครับผันผวนอยู่นะครับ รอยเนื้อไซส์ใหญ่นะครับ รอยเนื้อไซส์ใหญ่ก็รอดสอง หมื่นแปด สองหมื่นนะครับ ไซส์ ไซส์หมื่นแปด สองหมื่นช่วงนี้ขาดตลาดนะครับ นะ ไม่ค่อยเข้านะครับ มีหมื่นหก มีหมื่นสี่หมื่นหกแล้วก็นะครับไซส์ใหญ่สุดไซส์ร้อยห้าสิบนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบอ้วนๆนะ ใหญ่ๆหนาๆอ้วนๆนะครับ ได้ขาย สามหมื่นนะครับสามหมื่นนะครับ นะครับสามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นสองนะครับ ไซส์ใหญ่สุดนะครับได้ขายออกสามหมื่น สามหมื่นสองนะครับ ช่วงนี้ก็ ราคาค่อนข้างจะผันผวนมากนะครับ นะครับ ขนาดโคมแม่ลูก ลูก อ้วนๆตีราคาให้หมื่นสอง ลูกสูงร้อยยี่สิบห้านะครับร้อยยี่สิบบวกนะครับอ้วนหนาๆเลยนับตับๆเลย ตีราคาให้หมื่นสอง แม่สามหมื่นนะครับแม่สามหมื่นลูกหมื่นสองนะครับ แม่สูงเกือบร้อยห้าสิบอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ นะครับช่วงนี้ก็นะครับชาโลเล่ก็ยังขายได้อยู่นะครับ ชาโลเล่ก็วิ่งอยู่นะครับนะ วิ่งอยู่นะครับช่วงนี้รอยใหญ่รอยใหญ่เริ่ม เริ่มขายออกนะครับ หลังจากที่ตึงมานานนะครับ รอยใหญ่รอยเนื้อนะครับ ไซส์ขนาดกลางไซส์ขนาดร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบห้าช่วงก่อนหน้านี้ที่ ขายดีนะครับ ช่วงนี้ขาดตลาดนะครับไม่ค่อยเห็นเข้าสนามนะครับ ไม่ค่อยเห็นเข้าสนามคือมีรอย รอยกลางแล้วใหญ่สุดเลยนะครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ช่วงนี้ไม่มีนะครับไซส์ใหญ่ขาดตลาดนะครับ ไซส์ใหญ่สุดเริ่ม เริ่มกลับมามีกำลังซื้อแล้วนะครับ อาจจะเนื่องจากรอยใหญ่มันหมดนะครับรอยใหญ่มันหมด ก็เลย ก็เลยขยับขึ้นไปซื้อใหญ่สุดนะครับนะก็ นะครับ ดีใจอยู่นะครับกับคนที่ นะครับสต็อกนานนะครับแบกมานานนะครับได้ได้ปล่อยออกสักทีนะครับ แต่ก็นะครับตกจาก สามหมื่นแปดพัน ไซส์ สามหมื่นแปดพัน นะครับ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นแปดพัน นะครับ สี่หมื่น นะครับตอนนี้เหลืออยู่ สามหมื่น นะครับ วัวตัวเมียนะครับ